กล่าวสวัสดีนะครับวันนี้นักล่าเกมของเรายังอยู่กันกับค่าย Simple Play แล้วก็ Shu Dynasty นะจ๊ะไปอ่านคุณสมบัติเกมกันก่อนเลยนะครับผมทุนวันนี้เอามา600 บาทปรับ bet ไปที่40 บาทแล้วก็ auto ไป50 ทีนะครับเฮ้ยโอ้โห อะไรมาตั้งแต่หัววันกันเลยทีเดียวเอาว่ะมา big win super big win โอ้โห รวดเร็วทันใจนะครับเกมนี้เอาเป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์ช่องให้ด้วยแล้วกันนะครับแต่ถ้าอยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับซึ่งมันแตกง่ายมากๆเลยนะ add มาเลยที่ @88union นะจ๊ะฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับเกมนี้มาขึ้นมาแล้วนะกดแค่ทีเดียวทีหรือ2ทีนี่แหละปะโถเอ้ยมาเลยเอาว่ะแม่500กว่าบาทไปแล้ว600ไปแล้ว700ไปแล้ว800 900 1,000โอ้โห อะไร 1,152 บาทพอเลยแล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้แม่ รวดเร็วทันใจกดหยุดไปก่อนนะจ๊ะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเกม Shu Dynasty นะครับผม ที่อยากร่วมล่าเกมแล้วก็ add มาเลยที่ @88union นะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยจะได้ไม่พลาดการล่าเกมของเราครั้งต่อไปนะจ๊ะ